เมื่อไรจะเลือกตั้งสักที
<laughs> ก็ ROV นะครับ เร็วนี้จะมี skin เมโลดี้ของลีเลียนาเข้ามา เป็น skin legend เอามาขายแน่นอน ซึ่งราคายังไม่รู้นะ ก็ลองเขียนคอมเมนต์เดาๆกันว่าเท่าไหร่ แต่น่าจะเจ็บอยู่สำหรับราคานะครับ ก็เพิ่มความน่าไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แจ่ม skin นี้ อ่ะ skin นี้ก็สวยนะ สวยคนละแบบกัน อ่า skin นี้ก็ดูแบบเรียวๆ หน้าเนียนๆ น่ารักน่ารัก skin นี้ก็อลังอลังหน่อย อ่า ถามว่าผมพลาดไหม ไม่น่าพลาดนะครับสำหรับ skin นี้ เดี๋ยวจะตุนคูปองรอไว้เลย แล้วก็อีก skin หนึ่งที่ทาง ROV จะเอาเข้าก็คือ ซานิส Limited นะครับ ซึ่งไม่ตรงปกมากๆ ในหน้าปกเนี่ยคือหล่อมาก ใครคิดเหมือนผมบ้าง คือมันหล่อมาก อาหารหลังแล้วกัน อ่ะ คือมันแบบออปป้า แต่พอหันหน้ามา ปัดโทดูหน้าดิท่านผู้ชม คือแบบไม่ผ่านฮะ อันนี้ไม่ตรงปก ผมว่าถ้าเอา skin นี้นะ ผมว่า skin นี้ดีกว่าอีก
Shall fight together on the battlefield.
หล่อกว่าอีก ดูดิ เออ หน้ากากนักร้องอ่ะ อันเนี้ยนะฮะ
My spear shall deliver justice.
แล้วก็ผมนั่งรอจนถึงเที่ยงคืนนะ เพื่อที่จะรอดูว่าอัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง ก็ที่อัปเดตมาก็มี skin สองตัว Golden Box หนึ่ง แล้วก็กล่องเสี่ยงทายตัวลุงเริงนะฮะ แล้วก็มีกล่องลุงเริงเนี่ยยี่สิบ แล้วก็มีกล่องดาว กล่องรวมดาวฮีโร่ อันนี้ผมมีทุกตัวละ แล้วก็มีนี่ฮะที่น่าสนใจ ลอเรียวฮาโลวีนนะครับ ก็วันนี้มาจัดชุดใหญ่นะครับ ในงบ หนึ่งพัน คูปอง ถามว่าเรามาทำอะไรกันในงบ หนึ่งพัน คูปอง คือเราจะมาสุ่มกล่องrourke หรือว่าลุงเริงกับกล่องฮาโลวีนนะฮะ ถ้าชอบเกี่ยวกับการสุ่มเนี่ย กดไลค์คลิปนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจแล้วผมจะได้ทำคลิปหน้าอีก ถึงผมจะเกลือ ถึงผมจะเจ๊ง แต่ถ้าผมเห็นไลค์เยอะๆเนี่ย ผมก็ยังอยากจะทำต่อ โอเค เราจะเริ่มกันที่กล่องไหนดี มันมีแพ็กเกจซื้อห้าแถมหนึ่ง เอ้ย ซื้อสี่แถมหนึ่งด้วย ก็เลยอยากลองเปิดนะฮะ แบบนี้คลิปมันจะสั้นนะ คลิปมันจะสั้นแล้วมันจะเกลือเร็วมากเลยนะ งั้นเอาทีละหนึ่งดีกว่านะฮะ เราจะเปิด เราจะเปิดได้ทั้งหมดห้า อ่า เปิดทั้งหมดหกครั้งนะครับสำหรับกล่องrourke โอเค เรามาลุ้นกันเลยดีกว่า หกครั้ง กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามด้วย กล่องแรก เปิด โอมปะเฮียกล่องแรก เกลือ เน้นๆ กล่องสอง ว้าว สุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชม รุงเริงเช่า กล่องที่สาม ตุ้ม กล่องที่สี่ ว้าว ตุ้ม สี่กล่องก็ได้แล้วอ่ะ คือผมก็ไม่อยากพูดเยอะหรอกครับว่าดวงผมเนี่ยมันมันดีมาก ได้ได้ลุงเริงแล้ว จริง แปดสิบคูณสี่แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสองถ้าผมคิดไม่ผิดนะสามร้อยยี่สิบคูปองผมได้แล้วลุงเริง Nope. คุ้ม คุ้ม โอเค ขอบคุณทุกคนที่ยังดูอยู่ตอนนี้รักกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วนะครับก็ตอนนี้คุณได้เข้าครอบครัวดักกี้ยาย่าแล้วเรียบร้อยนะครับเราจะเข้าสู่วนวังแห่งการสุ่มเสี่ยงและ ลุ้นแบบเต็มพิกัด ในกล่องที่สองนะฮะอ่ากล่องที่สองคือกล่องฮาโลวีนซึ่งไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีโปรโมชั่นอะไรทั้งนั้นเราจะเปิดแบบเรียวๆทีละห้ากล่อง เราจะเปิดกันทั้งหมด ห้าครั้งห้าครั้งพอนะเพราะว่าก็จะห้าร้อยเลยนะ skin นี้ราคามันอยู่ที่เก้าเก้าเก้าถ้าห้าครั้งเรายังไม่ได้ก็ถือว่าเราเกลือ แต่ตอนนี้เราคุ้มลุงเริงไปแล้วนะครับเราไม่ซีเรียสแล้วอันนี้เราถือว่าเราเปิดขำเลยเราจะเปิดทีละสี่กล่องครับพูดผิด ครั้งแรกฮะ แหก ผมว่าเปิดทีละสองเราจะเปิดจนกว่าคูปองเราจะเหลือพันห้านะ พอเหลือพันห้าปั๊บเราหยุดเลย อ่ะ พันห้า เราจะเปิดไปเรื่อยๆครับผมจะไม่คุยกับท่านผู้ชม ผมจะอยู่เงียบๆครับผม เปิดสลับไปฮะหนึ่งครั้งบ้างสองครั้งบ้าง เมื่อกี้เหมือนจะได้ตัวซ้ำหรือเปล่า มองไม่ทันได้ซ้ำเปล่าวะท่านผู้ชม เห็นเลขเลขคูปองเอ้ยเลข เลข เลขไม่ชัดเลขเลขเพชรแดงไม่ชัด อะ ได้อีก สามทีฮะโอเคครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ โรม เค็มเค็ม เค็ม จริงๆแล้วถ้าเราหยุดตั้งแต่เราเปิดได้โรกแล้วเนี่ยหรือว่าลุงเริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าโรกหรือเปล่านะก็คุ้มไปแล้วนะครับแต่เพื่อความสนุกของท่านผู้ชมเนี่ยผมไม่มีคำว่าหยุดสำหรับการสุ่มอยู่แล้วผมเต็มที่นะฮะเต็มที่อยู่แล้ว ก็ตามสภาพฮะได้ลุงเริงมาหนึ่งตัว skin ลอเรียวฮาโลวีนไม่ได้ นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมชิน อ่าผมชินแล้ว แล้ว skin ซานิสนี่เราจะได้มายังไงนะ อ่ะใช้คูปองครับแล้วกูกูมีแล้วอันเนี้ย เฮ้อ อ่ะได้มาหนึ่งอันฮะใช้คูปองกิจกรรมใช้คูปอง อ่าแลกเป็น เซลปิดละกัน เฮ้ยเซลปิดมียังเนี่ย อ่ามีแล้วมันจะบอกนะ โอเมนละกันอ่ะ โอเมน อ่า โอเมน ได้มาอีกหนึ่งฮะก็ถือว่าโอเคนะไม่น่าเกลียดนะครับขำๆเอออืมได้มาอีกหนึ่งดอกฮะเรอ เอออืมอีกหนึ่งดอกฮะแล้วกิจกรรมซานิสเราจะเอามายังไงพี่หนุ่มซานิสรับจากหีบชิ้นส่วน skin เท่านั้น โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาลุงเริงไปเล่นดูสักตาหนึ่งนะครับสำหรับโหมดปกตินะ อ่าว่ามันจะเป็นยังไงเรามาดูกันดีกว่าฮะสำหรับโหมดห้าห้า เอาเป็นเซตนี้แล้วกันนะฮะเซตแรกลองดู ถ้ากดวิวไทยโคตรน่าเกลียดอะโอ้โหโคตรน่าเกลียดเลย บ้า ฝั่งผมมีลิงเจ้าเซียนสกัดลุงเริงแล้วก็น้องไวโอหน้าเยนะฮะถ้าหากว่า ROV มี การ์ตูนโปนี่จะเจ็บมากเลย อยากดูแบบ อืมมูลาดกับไอลี่แบบเนี้ย เออ สุดยอดผมว่าคุณจะล้านวิวทุกคลิปอะฮะ เลย ไอ้ยิงไอ้ยิง วีล่า วีล่าวีล่าวีล่า ล่า อืม อืมเดี๋ยวยิงไส้แตกเดี๋ยวยิงไส้แตก <laughs> จะเอาจะไล่ ลิงลิงไม่ฟาร์มเหรอครับ ลิงจะให้ผมฟาร์มอ่ะเนี่ย สงสัยลิงจะให้ผมฟาร์มแน่เลย ไปยืนล่างเฉยเลยคิดว่าผมจะเล่นฟาร์มมั้ง ผมฟาร์มไม่เป็นด้วยผมฟาร์มไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ฮะ ลองดูแล้วกัน มั่วๆฮะท่านผู้ชม อ้าวแตกหนึ่งครับทีมเรา
What even is your end game, Gilder?
อู้แรงนะ skill หนึ่งถือว่าแรงเลย
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเรามาอยู่แถวๆมังกรแล้วกัน
I just want to
ผมเป็นคนที่ฟาร์มแล้วไม่ค่อยเก่ง <laughs> ไม่ค่อยเก่งชาวบ้าน พยายามจะเก่งอยู่นะ แต่ติดนิสัยแบบฟาร์มป่าแตกอะ
You have defeated an enemy.
มา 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 มาโอ้
Company!
โห
An enemy has been defeated.
แรง
Your team has destroyed a tower.
แรงลีล่า
What even
An enemy has been defeated.
Honestly, I just want to take it easy.
ตึงตึงตึงแตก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 สองแตกแตกแตกซานิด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 มานาเราฮะ เราต้องขอ buff แล้วแหละ เราเป็นฟาร์มเนี่ยเราต้องขอ buff
Come on, laugh a little.
เพนกลางเยอะจังเลยครับ กด ulti อะ
An enemy has been defeated.
แตกหนึ่ง
My orders are absolute.
Onslaught.
Come and get some.
อึ้ง
Ultimate.
ไม่ได้ฮะเมื่อกี้ อ่ะโอเค ตีป้อม
Your team has destroyed a tower.
เราจะไม่เลี้ยงนะฮะ เราเอ็นเลย ตีป้อมแรงครับแต่นี้หน่อยพี่
An enemy has been defeated.
ขอลองตีหน่อยดิ เบาอะ skill หนึ่งนี่เบาเลย ชนะแล้วครับผู้ชมชนะแบบบาเล็กไม่ต้องแตกอะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะผมเองแหละที่โหดเกินไป จนแบบฝ่ายตรงข้ามต้องกดยอมอะ <laughs> คิวสี่ตัว ได้ เอ็ม วี พี ป๊าดระบบลวนวะนี่ ตายแล้วถ้ากูได้ เอ็ม วี พี นี่หนักแล้วแหละนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับ skin ลีเลียน่าสำหรับวันนี้ด็อกกี้ยาย่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ bye
사랑을 했다.